สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ อ่าก่อนหน้านี้นะครับ คลิปแรกเมื่อกี้ของวันนี้นะคะเป็นอ่าในส่วนของ การมา observe สถานที่นะครับ ที่จะทำการอ่าบริจาคกล่องสุ่มนะครับ ของบ้านเด็กชายนะครับ เป็นสถานสงเคราะห์บ้านเด็กชายจังหวัดเชียงใหม่นะครับอ่าได้สอบถามโอ๊ตได้สอบถามเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับยังไม่ไม่รับนะครับด้วยสถานการณ์โควิดนะครับ ยังไม่ได้รับในส่วนของอ่าเสื้อผ้านะครับ โอ๊ตก็เลยต้องอ่ามาอีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นอยู่ด้านหลังเป็นสถานสงเคราะห์ของผู้หญิงนะครับ ซึ่งแยก ซึ่งแยกโซนนะคะเป็นสัดส่วนนะครับของของผู้หญิงจะอยู่ด้านในนะครับ ซึ่งโอ๊ตก็จะมาถามสอบถามเจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่งนะครับ อ่าเป็นบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นในส่วนของเยาวชนเนาะ สถานอ๋อจะมีชื่อด้วยนะครับ สถานสงเคราะห์เด็กบ้านเวียงพิงนะคะ เป็นเด็กผู้หญิงนะครับ ก็เดี๋ยวลองสอบถามเจ้าหน้าที่ดูนะครับว่า ในส่วนของเสื้อผ้าจะรับไหมนะครับ แต่ถ้าเป็นในในในการบริจาคเรื่องของเงินแล้วก็เรื่องของปัจจัยนะครับ แล้วก็เป็นของอย่างอื่นน่าจะรับอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าโอ๊ตจะจุดประสงค์ของโอ๊ตก็คือเสื้อผ้านะครับ อ่าลองลองเข้าไปตอบสอบถาม ติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ดูก่อนนะครับ ที่นี่ก็ร่มรื่นดีนะครับ สวัสดีครับปี้สวัสดีครับ อาจารย์ ผมจะมาติดต่อสอบถามว่าจะบริจาค เสื้อผ้าครับ
ค่ะเสื้อผ้าใจแล้ว
ได้ก็ครับ เปิ้ลฮับก็ครับ
เสื้อผ้าใจแล้ว
เป็นเป็นเสื้อผ้าของผมเองนะครับพอดีผมจะทำกล่องสุ่มเป็นของขวัญให้น้องๆ
อ๋อ อ๋อ
อาจจะเป็นหลายกล่องสามสี่ห้ากล่องเนี่ยครับแล้วแต่
เป็นเสื้อผ้าผู้ไอ้คนโตเนาะ
ของเป็นเด็กโตมอกผมเนี่ย
ผู้ชายเนาะ
ครับเป็นเป็นของอ่าเป็นเสื้อยืดเป็นอย่างเงี้ยครับ
ของของผู้ชายเนาะ
ครับใช่
อ๋อผู้ชายเดี๋ยวรบกวนอันข้างหน้าก่อนข้างหน้าเป็นเด็กชายค่ะ
อะ ของของผู้ชายเปิ้นเปิ้นมาห้ามครับแบบเนี้ยแต่ผู้หญิงก็ใส่ได้ครับเป็นเสื้อยืดทั่วไปนั่นแหละครับ
อ๋อค่ะใช่ ค่ะอ๋อค่ะค่ะที่จริงช่วงนี้ก็มีมาตรการเนาะเพิ่นว่าขอระงับไว้ก่อนของใจแล้วอยาก
ครับ อื ม
ว่ารอสักระยะก่อนได้ก่อคะเพราะว่าช่วงนี้ยังไม่ได้รับของใด
ครับ โควิดเนาะแล้วแล้วถ้าเป็นถ้าบ่ฮับเสื้อผ้าเปิ้นฮับเป็นตังเป็นอีกก่อครับ
ค่ะ ค่ะ แอฮับค่ะฮับตังตัวของใจสบู่แชมพูยาสีฟันข้าวสาร
ผ้าอนามัยแอ่งจะเอียเนาะ
ได้ได้
เพราะเขาวก่อนผมเคยมาบริจาคเสื้อผ้าเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่า
ได้
เห็นอันคนอื่นๆเปิ้นเอาผ้าอนามัยผ้าเป็นผ้าอนามัยเป็นของกินเป็น
ค่ะ ค่ะ ได้
ข้าวสารนะครับ
ได้ได้ได้
แต่อันก่อนอ่ะผมผมไปสองตี้เนาะตี้แรกบ้านดอนจันเปิ้นฮับอยู่
ค่ะได้
นะครับ
ค่ะ
ปี้อัน
แต่ว่าเพียงแต่ว่าเสื้อผ้าใช้แล้วช่วงนี้ขอระงับค่ะสักระยะหนึ่งเนาะค่ะ
ครับ ครับอันอาจารย์ผมขอเป็นเบอร์โทรอย่างนี้ได้ก็ครับเพื่อแบบมีใครอยาก
ได้ค่ะได้ค่ะ
บริจาคเป็นอัน สตางค์เป็นอะไรอย่างเนาะโอนมาอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยเป็นสำนักงานนะครับก็ ที่นี่นะครับรับบริจาคแต่ว่ารับได้อยู่นะครับแต่ว่าน่าจะไม่รับนะครับตอนนี้งดก่อนนะครับในเสื้อผ้าเพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิดเนาะเป็นผ้าเป็นเสื้อผ้ามือสองก็อาจจะยังไว้ก่อนนะครับ อาจารย์ครับถ้าอั้นก็แสดงว่าเสื้อผ้ามือหนึ่งครับอยู่
ค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ค่ะ เพียงแต่ว่าช่วงนี้ไปได้ช่วงโควิดเนาะเลยงับไว้ก่อนค่ะเบอร์โทรนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็ส่วนเลขที่บัญชีถ้าจะโอนเงินก็นี่ได้ค่ะค่ะ
ได้ครับ ถ้าสมมุติว่าสักเมษานี่มาหาหำกำกำบอก
ค่ะแหมกำนึ่งเนาะโทรมาโทรมาก่อน
ครับเพราะว่า ถ้าเมษานี่จะเป็นวันเกิดผมเพราะว่าตอนนั้นผมก็มาบริจาควันเกิด
ค่ะได้โทรมาก่อนก็ได้เพราะว่าช่วงนี้โควิดเนาะก็เลยว่าระงับก่อนค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับยินดีเจ้านะครับ
ลอง ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์ ก็ <coughs> นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่าในส่วนของกล่องสุ่มของโอ๊ตนะครับเพราะฉะนั้นอ่าในส่วนของที่วัดดอนจันทร์รับนะครับรับเสื้อผ้าบริจาคอยู่เพราะว่า อ่าในส่วนของวัดดอนจันทร์เป็นวัดโรงเรียนวัดนะครับเป็นบวรเป็นโรงเรียนวัด ที่เป็นบ้าน แล้วก็วัดแล้วก็โรงเรียนอยู่ในที่เดียวกันที่โอ๊ตทำคลิปไว้นะครับ เอฟ ซี สามารถนะครับ ท่านไหนที่สนใจอยากจะบริจาคนะครับ นะครับในส่วนของเด็กกำพร้าพ่อแม่นะครับที่นี่ก็เป็นเด็กกำพร้าเช่นกัน นะครับ ก็ ให้เพราะฉะนั้นนะครับโอ๊ตเอาไว้เป็นว่า เป็นกล่องสุ่มจัดที่เดียวเลยที่วัดดอนจันทร์นะครับจะได้ง่ายต่อการ ให้น้องๆเนาะนะครับเพราะว่าในวัดดอนจันทร์ก็มีตั้งประมาณห้าร้อยกว่าชีวิตนะครับ สำหรับที่นี่นะครับ เอฟ ซี สามารถแคปหน้าจอด้วยได้นะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะครับสามารถแคปหน้าจอ ได้ในในส่วนของการบริจาคในส่วนของเงินบริจาคหรือว่าโทรมาติดต่อสอบถามในเรื่องของ ข้าวสารอาหารแห้งสิ่งต่างๆนะคะเพราะว่าที่นี่ก็เป็น สถานสงเคราะห์ที่ ยังขาดแคลนนะครับในเรื่องของ ปัจจัยด้วยนะครับก็โทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับ นะครับ ก็สำหรับกล่องสุ่มของโอ๊ตก็ รวบยอดเลยนะครับเป็นวัดดอนจันทร์นะครับโรงเรียนวัดดอนจันทร์นะครับเพราะว่าถ้ากล่อง ไม่ไม่เยอะก็น่าจะเป็นลงที่เดียวเลยนะครับที่วัดดอนจันทร์เนาะ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้ไลฟ์สดนะครับเรามาคุยกันกันอีกทีหนึ่งเนาะ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและก็ติดตามช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับแล้วก็ Subscribe ให้โอ๊ตได้ แปดพัน sub ภายใน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity